ตอนที่ สิบสาม เข้าประชุมนานาชาติ ผมเข้าประชุมนานาชาติในฐานะเป็นผู้แทนประเทศไทย ทั้งระดับภูมิภาคและระดับโลก สักสองสามครั้ง จะเล่าเท่าที่จำได้ ที่เข้าประชุมในประเทศ ก็เห็นจะมีการประชุมคนพิการภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เครื่องหมายคำพูดเปิด Asia Pacific Regional Disabled People International เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ดี พี ไอ วงเล็บปิด จำได้ว่าประชุมที่โรงแรมบางกอกพาเลส เครื่องหมายคำพูดเปิด Bangkok Palace เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็เป็นล่ามแปลภาษาอังกฤษเป็นไทย เป็นลาว และกลับกัน แปลไทยเป็นอังกฤษเป็นลาวด้วย ระหว่างไทยเป็นอังกฤษหรือกลับกัน ก็ไม่สู้มีปัญหาเท่าไหร่นัก แต่พอต้องแปลอังกฤษเป็นลาว ก็ยังอาศัยภาษาไทย แต่ดัดสำเนียงเป็นลาวเสียหน่อยก็พอไหว แต่มีวิทยากรลาวท่านหนึ่ง ขึ้นมาพูดเรื่องกายบำบัดกับเครื่องหมายคำพูดเปิด กระดูกก้ามซีก เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็มีปัญหาเกี่ยวกับคำศัพท์เฉพาะทางทันที ท่านบรรยายเรื่อง เครื่องหมายคำพูดเปิด กระดูกก้ามซีก เครื่องหมายคำพูดปิด ไปเป็นคุ้งเป็นแคว ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของร่างกาย แต่จะทำอย่างไรได้ ก็ต้องเดาว่ามันเป็นอวัยวะที่จะต้องดูแลเป็นอย่างดี และมันก็ยืดหยุ่นได้ และมีประโยชน์ให้กับคนเรามากมาย พอแปลคำบรรยายจบแล้ว จึงให้ท่านวิทยากรชี้ไอ้กระดูกก้ามซีกให้ดู ก็ปรากฏว่ามันคือ เครื่องหมายคำพูดเปิด กระดูกเชิงกราน เครื่องหมายคำพูดปิด นี่เอง ครั้งที่สองที่มีการประชุมนานาชาติในเมืองไทย ก็คือการประชุม เครื่องหมายคำพูดเปิด International Council for the Education of the Visual Impaired เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ไอ ซี อี วี ไอ วงเล็บปิด วงเล็บเปิด การศึกษาของคนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น วงเล็บปิด คือคนตาบอดนั่นแหละครับ จัดการประชุมที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ครั้งที่สามก็คือประชุมเช่นเดียวกัน แต่ห่างกันหลายปี แล้วก็จัดประชุมที่หาดจอมเทียนพัทยา ส่วนการประชุมคนตาบอดภูมิภาค หรือประชุมตาบอดโลก ที่ผมมีส่วนร่วมก็คือ ที่เครื่องหมายคำพูดเปิด สิงคโปร์ มาเลเซีย อินเดีย เครื่องหมายคำพูดปิด เมื่อก่อนเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด International Federation of the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ไอ เอฟ บี วงเล็บปิด สมัชชาสมาคมตาบอดนานาชาติ ต่อมาได้ร่วมกันเปลี่ยนชื่อเป็น เครื่องหมายคำพูดเปิด World Blind Union เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ดับเบิลยู บี ยู วงเล็บปิด วงเล็บเปิด สมัชชาคนตาบอดโลก วงเล็บปิด ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในเมืองไทยปีนี้ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเล็บเปิด คริสต์ศักราช สองพันสิบสอง วงเล็บปิด ที่โรงแรม เครื่องหมายคำพูดเปิด Imperial Queen's Park เครื่องหมายคำพูดปิด สุขุมวิทซอย ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานคร ผมเคยเข้าประชุม เครื่องหมายคำพูดเปิด National Federation of the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เอ็น เอฟ บี วงเล็บปิด ที่อเมริกาสองครั้ง คือที่เมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด โอลิมเปีย เครื่องหมายคำพูดปิด รัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด วอชิงตัน เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ไม่ใช่ที่เมืองหลวงกรุง เครื่องหมายคำพูดเปิด Washington District of Columbia เครื่องหมายคำพูดปิด วอชิงตัน ดี ซี เครื่องหมายคำพูดปิด นะครับ วงเล็บปิด รัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด วอชิงตัน เครื่องหมายคำพูดปิด นี้อยู่ทางตะวันตกของอเมริกา ที่มีเมืองมีชื่อเสียงในการสร้างเครื่องบิน เครื่องหมายคำพูดเปิด โบอิง เครื่องหมายคำพูดปิด คือเมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด ซีแอตเทิล เครื่องหมายคำพูดปิด ไงล่ะครับ หน้า เจ็ดสิบสี่ อีกครั้ง ผมได้รับเชิญไปบรรยายเรื่องคนตาบอดในประเทศไทย เครื่องหมายคำพูดเปิด Blind People of Thailand เครื่องหมายคำพูดปิด ที่เมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด ชิคาโก เครื่องหมายคำพูดปิด มลรัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด อิลลินอยส์ เครื่องหมายคำพูดปิด ส่วนการประชุม เครื่องหมายคำพูดเปิด ดับเบิลยู บี ยู เครื่องหมายคำพูดปิด นั้น ผมไปร่วมประชุมที่กรุง เครื่องหมายคำพูดเปิด มาดริด เครื่องหมายคำพูดปิด ประเทศ เครื่องหมายคำพูดเปิด สเปน เครื่องหมายคำพูดปิด การประชุม เครื่องหมายคำพูดเปิด ไอ ซี อี วี ไอ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมไปประชุมกับผู้อำนวยการกองการศึกษาพิเศษ และผมได้รับทุนจากองค์กร เครื่องหมายคำพูดเปิด Helen Keller International เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เอช เค ไอ วงเล็บปิด ที่เมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด เวิร์สเบิร์ก เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เวิร์สเบิร์ก วงเล็บปิด ประเทศเยอรมนี ผมได้เล่ารายละเอียดไว้แล้ว ในการไปประเทศต่างๆใน เครื่องหมายคำพูดเปิด ยุโรป เครื่องหมายคำพูดปิด ผมไม่ได้เล่าเรื่องที่ผมอยู่ในประเทศสเปนให้ฟัง ก็จะขอกล่าวถึงสักเล็กน้อยณที่นี้ มีชาว เครื่องหมายคำพูดเปิด ซาอุดิอาระเบีย เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ซาอุดิอาระเบีย วงเล็บปิด ชื่อเชค เครื่องหมายคำพูดเปิด กานิม เครื่องหมายคำพูดปิด เป็นเศรษฐีตาบอด เป็นนายกสมาคมตาบอด มีอิทธิพลทั่วประเทศอาหรับ วงเล็บเปิด ตะวันออกกลาง วงเล็บปิด มาเมืองไทยบ่อยๆ เคิร์กเพื่อนผมรู้จักเขาดี ผมก็รู้จักเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไรนัก พอดีเขามาเมืองไทย เพื่อจะผ่านไปประชุม เครื่องหมายคำพูดเปิด ดับเบิลยู บี ยู เครื่องหมายคำพูดปิด ที่สเปน เคิร์กจึงขอตั๋วเครื่องบินจากเช็ค เครื่องหมายคำพูดเปิด กานิม เครื่องหมายคำพูดปิด ให้ผม เขาไม่ถามอะไรสักคำ หยิบเช็คมาเซ็นให้ทันที แถมยังเลี้ยงอาหารกลางวันที่โรงแรมโอเรียนเต็ลอีกด้วย ดังนั้นผมจึงได้ไปร่วมประชุมที่สเปน มีคนตาบอดจากภาคอีสาน ซึ่งเป็นนายกสมาคมจังหวัดต่างๆ ร่วมไปประชุมด้วยอีกหกคน และตอนหลัง มีคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด สมชายปัญญาเอกวงศ์ เครื่องหมายคำพูดปิด และคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด สุทัศน์ศูนย์กลาง เครื่องหมายคำพูดปิด ตามไปทีหลังอีก รวมแล้วมีคนตาบอดชาติไทย ไปร่วมประชุมคนตาบอดโลกครั้งนี้ถึงเก้าคน รวมทั้งผม มีผมเท่านั้นมองเห็นเลือนรางอยู่คนเดียว จะไปไหนก็เกาะกันเป็นขบวนรถไฟ โดยมีผมเป็นหัวรถจักร ผมก็ยังมีหน้าที่แปลให้ท่านเหล่านี้ฟัง การประชุมก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่พอจะมีเกล็ดบ้าง ผมไม่รู้ว่าเป็นอารมณ์ขันของพวกเขาเหล่านั้นหรือเปล่า ผมได้ยินเขาคุยกันว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ที่เมืองนอกนี่ เขาร่ำรวยจริงนะ เขาเปิดแอร์ข้างนอกบ้านนะ แต่พอเข้าบ้านก็ร้อน เครื่องหมายคำพูดปิด แล้วก็หัวเราะกัน ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า เขารู้หรือเปล่า ว่าอากาศข้างนอกมันเย็น วงเล็บเปิด หนาว วงเล็บปิด แต่ในบ้านเขามีเครื่องหมายคำพูดเปิด heater สะกด H E A T E R เครื่องหมายคำพูดปิด มันก็อุ่น แต่ผมคิดว่าพวกเขาพูดเล่น เพื่อให้สนุกสนานกันมากกว่า มีหลายชาติหลายภาษามาจากที่ต่างๆ พวกเราชาวต่างชาติได้อยู่รวมกันในศูนย์ สถานที่เขาใหญ่มาก มีอพาร์ตเมนต์หลายห้องหลายชั้น จุคนได้เป็นหลายร้อยคนทีเดียว เจ้าภาพไม่ต้องไปเช่าโรงแรมข้างนอกเลย ศูนย์ของเขาเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด โอ เอ็น ซี อี เครื่องหมายคำพูดปิด เขาออกเสียงเป็นภาษาสเปนว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด อองเซ เครื่องหมายคำพูดปิด หน้า เจ็ดสิบห้า ผมสงสารพวกเจ้าหน้าที่ของเขาจริงๆ เพราะว่าคนตาบอดที่มาจากวัฒนธรรมต่างกัน มีความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน ก็ทำอะไรไม่เหมือนกัน มีกรณีแปลกๆ ที่เจ้าหน้าที่มาเล่าและตักเตือนผู้พักในห้อง เช่น บางคนรองน้ำใส่อ่าง แล้วเอาภาชนะอะไรที่คล้ายขัน ตักน้ำอาบน้ำ น้ำมันก็นองไปทั่วห้องที่ปูพรม บางคนก็ใช้ส้วมไม่เป็น ทั้งนี้ผู้จัดการประชุม ก็คงไม่มีประสบการณ์ต้อนรับคนตาบอดที่มาจากทั่วโลก โดยมีวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมได้ไปเที่ยวเมืองโบราณที่เขาจัดให้ ชื่อว่าเมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด ทอเลโด เครื่องหมายคำพูดปิด ไปดูปราสาทราชวังไปตามเรื่อง แล้วก็ไปช้อปปิ้ง สะกด S H O P P I N G ตามแต่ไกด์ สะกด G U I D E จะแนะนำให้ไป มีคนชวนผมไปดูการชนวัว วงเล็บเปิด สู้วัวกระทิง วงเล็บปิด ผมปฏิเสธ เพราะผมไม่ชอบ รู้สึกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ เขาบรรยายว่า มาทาดอร์ เอาผ้าแดงล่อวัว หลอกล่อไปรอบๆ ได้โอกาสก็เอาหอกแทงวัว ทำเช่นนี้จนมันบาดเจ็บสู้ไม่ได้ และต้องตายในที่สุด แต่บางครั้ง มาทาดอร์ก็พลาดท่า มีการบาดเจ็บล้มตายเหมือนกัน ผมรู้สึกสะใจ แต่น่าสมเพชมาก ทั้งวัวและทั้งคน เป็นกีฬาที่น่ารังเกียจ แต่ผมชอบความสนุกสนานของชาวสเปน เขาชอบเล่นกีตาร์และร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ผมสังเกตว่าเกือบทุกคนจะสามารถเล่นกีตาร์และร้องเพลงได้ไพเราะ มีบางวันที่เขาพาพวกเราไปทานอาหารตามภัตตาคาร จะมีเด็กหนุ่มๆ สามสี่ คน มีกีตาร์ประจำตัวทุกคน เดินเข้ามาแล้วร้องเพลง ประสานเสียงกันเข้ามา entertain สะกด E N T E R T A I N พวกเรา และมีหมวกมาด้วย ผู้ฟังก็หยอดเหรียญบ้าง ธนบัตรบ้าง ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพราะชอบใจในเสียงเพลงของพวกเขาเป็นอย่างมากทีเดียว พอเสร็จการประชุมแล้ว ผมก็แยกตัวออกมา ครั้งแรกคิดว่าจะไปโปรตุเกส แต่มาคิดดูแล้วว่า ถึงจะไปก็ไม่รู้จักใคร ความจริง ผมขอวีซ่าเข้าเมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด ลิสบอน เครื่องหมายคำพูดปิด เมืองหลวงประเทศโปรตุเกสไปจากกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนใจไปกรุงโรม ประเทศอิตาลีแทน เพราะที่นั่นผมรู้จักคนหลายคน และก็ไปพักกับคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด ชนะที่นี่กับคุณการ เครื่องหมายคำพูดปิด สองสามีภรรยาที่ผมเคยมาพักครั้งก่อน ท่านทั้งสองยังอยู่ที่สถานทูตไทยที่นั่น ผมจึงหาทางไปสถานทูตไทยแห่งกรุง เครื่องหมายคำพูดเปิด มาดริด เครื่องหมายคำพูดปิด โดยถามผู้คนที่เดินผ่าน บางคนก็พูดอังกฤษได้ หลายคนก็พูดไม่ได้ มันก็สนุกดี ในที่สุดก็หาจนพบ ไปเยี่ยมข้าราชการสถานทูต และให้เขาช่วยติดต่อไปยังสถานทูตไทยในประเทศอิตาลีให้ผมด้วย ผมได้พบคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด มหที เครื่องหมายคำพูดปิด ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสถานทูต ที่ผมจำได้ว่า เคยพบท่านที่สถานทูตไทยในประเทศอินเดียมาแล้ว ท่านจำผมไม่ได้ แต่พอพูดถึงความหลังที่ผมเคยอยู่ในกรุง เครื่องหมายคำพูดเปิด นิวเดลี เครื่องหมายคำพูดปิด ท่านก็นึกขึ้นได้ เจ้าหน้าที่สถานทูตได้อำนวยความสะดวก และติดต่อกรุงโรมให้ผมเรียบร้อย ผมไปถ่ายรูปที่สถานทูต แล้วก็ลาท่านเจ้าหน้าที่กลับมายังที่พัก เพื่อเตรียมตัวบินในวันรุ่งขึ้น ผมเคยเรียนภาษาสเปนมาบ้าง เมื่อผมอยู่ชั้นมัธยมปลาย แต่สำเนียงที่ผมเคยเรียนรู้ เป็นสำเนียงที่พูดกันในประเทศแถบอเมริกาใต้ คือแถวประเทศเม็กซิโก อาร์เจนตินา โคลัมเบีย อะไรเทือกนั้น ผมจึงไม่สามารถใช้ภาษาสเปนได้ ขณะที่อยู่ที่ประเทศเจ้าของภาษาดีเท่าไรนัก แต่ผมได้มีโอกาสไปฝึกพูดภาษาสเปน ในประเทศสหรัฐ ที่มลรัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด เคนทักกี้ เครื่องหมายคำพูดปิด หน้า เจ็ดสิบหก ครูของผมคือ สาวตาบอดชื่อว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด มาเรียกอนซาเลส เครื่องหมายคำพูดปิด มีเพื่อนเคยถามผมว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด หรือเคยมีแฟนตาบอดบ้างหรือเปล่าวะ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพราะผมไม่เคยคิดว่าผมมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ยกเว้นพัด แต่สมัยนี้อาจจะเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด กิ๊ก เครื่องหมายคำพูดปิด ก็ได้ละกระมัง ความจริงแล้ว ผมมีเพื่อนผู้หญิงที่ตาบอดอยู่สองคน เครื่องหมายคำพูดเปิด มาเรีย เครื่องหมายคำพูดปิด เป็นชาวเม็กซิกัน อีกคนหนึ่งชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เบกกี้พินเดอร์ เครื่องหมายคำพูดปิด ชาวอเมริกัน อยู่ที่รัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด ไอโอวา เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ไอโอวา วงเล็บปิด เบกกี้กับผม พบกันที่สเปนนี่แหละ ในงานเลี้ยงลา เครื่องหมายคำพูดเปิด farewell party เครื่องหมายคำพูดปิด เบกกี้บอกผมว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ฉันรักคนไทย เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็ตอบขอบใจเขาไปตามมารยาท แต่มันไม่ใช่เท่านั้น เธอจะเลือกเดินและนั่งกับผมตลอด จนมีคนแซวเราเธอก็ไม่หวั่น ผมนั้นอายม้วนต้วนไปเลยล่ะครับ ผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเป็กกี้มากนัก รู้ว่าเธอยิ่งใหญ่ใน เครื่องหมายคำพูดเปิด เอ็น เอฟ บี เครื่องหมายคำพูดปิด เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่เคยพบกันอีกเลย ส่วนมาเรียนั้นเป็นลูกสาวนักธุรกิจเม็กซิกันผู้มั่งคั่ง จัดว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆทีเดียว มาเรียเรียนมหาวิทยาลัย เครื่องหมายคำพูดเปิด University of Kentucky State เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ยู เค วงเล็บปิด จนจบปริญญาโททางด้านภาษาและวรรณกรรม เราพบกันที่ เครื่องหมายคำพูดเปิด Kentucky Rehabilitation for the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เค อาร์ บี วงเล็บปิด เธอชอบมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ จนเราสนิทกันมากเหมือนกัน แต่แอน ลูกศิษย์คนไทยที่ผมเอาไปฝากที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเคนทักกี้ ไม่ค่อยชอบมาเรีย และคอยขัดขวางการพบปะสนทนาของเราอยู่เนืองๆ แต่มาเรียเป็นคนใจเย็น ไม่ถือสาอะไรมากนัก ผมพาเธอไปเดินเล่น ไปซื้อของ และไปฟังเพลงตามผับ ตามคลับ หรือบาร์ต่างๆบ่อยๆ โดยแอนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต่อมาเธอก็ทำงานที่ เครื่องหมายคำพูดเปิด American Printing House เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เอ พี เอช วงเล็บปิด ซึ่งเป็นโรงพิมพ์และผลิตอุปกรณ์ต่างๆให้คนตาบอด เธอไม่กลับประเทศเม็กซิโกอีกเลย ผมไปเยี่ยมเธออีกสิบปีถัดมา เธอก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมและไม่ได้แต่งงาน ผมว่าจะพูดแต่เพียงว่า ผมได้ฝึกภาษาสเปน ทำไมไปกันใหญ่ เขาเรียกว่ายิ่งเมายิ่งมันใช่ไหมครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด